ว้ายไปอีกรอบหนึ่งเลย
แว่นอะไรทุกคนรออลิสมาแล้วมาแล้วเอียงมาแล้ว อ่า พี่อลิสจะพาลุย ลุยด่านอ๋อ ไปแล้วพี่อลิสพาลุยด่านว้ายอลิส เว้ย โอ้โห พี่อลิสพาลุยด่านอะไรเนี่ย โอ้โห เลส ฮ่าป๊าป๊า พาลุยด่านอะไรเนี่ย ทำไมไม่ใส่แว่นอ่ะลูกใส่แว่นสิ ใส่แว่นป๋าที่จะขึ้น Pony ไปแล้วนะครับมันขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะป๋าขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะซ้อนกันสองเลยสองคนเลยมันนั่งได้สองคนเลยนะ นั่งได้สองคนเลยให้น้องนั่งหน้านั่งหลัง หน้าหรือหลังโอเคสมาเขียนไปนี่เออลิสระวังหัวอลิสอย่าโยก แล้วก็ลงมาตรงนี้ รอก่อนนะพี่อลิสอ่าพี่อลิสขึ้นไปแล้ว อ่าป๊าป๊านี่ก็ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ป๊านี่ก็ไม่เคยเล่นเลย ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงโอ้โหนี่บรรยากาศที่พัทยา เดือนนี้กำลังดี อันนี้อันนี้ได้ใช่ไหมครับ อ่านั่งมาด้วยกัน ไป เดี๋ยวถามพี่ก่อนนะว่า ลงไปอีกพี่ลงไปมันจะปึ๊บมัน
ลงไปธรรมดาครับ
มันมันไม่แรงมากใช่ไหมเราลง นั่งตักไปด้วยกัน จะเล่นหรือเปล่ามีคนหรือเปล่า ไปแล้ว มันจะเยอะ ไปเลยนะพี่ พี่ป่ะ ไปแล้วอะไรเนี่ย อันนี้จะช้าจะช้า โอ้ยิงกันแล้วโอ้โหอลิสยิงพี่เลยอันนายิง เอายิงไปแล้ว <laughs> อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย โรงแรมเอ่อโรงแรมอะไรนะที่นี่ เซ็นทรัลอะไรนะลืมชื่อ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย วิวดีบรรยากาศดีมากครับเด็กๆชอบเลยสวนน้ำที่นี่ ดู ทานดีสนุกไหมนะ ใครจะขึ้นไปเล่นสไลด์กับป๊าป๊า
ไม่มี
มีไหม ไม่มีเหรอใครจะไปเล่นสไลด์กับป๊าป๊าอลิสมาเร็วเข้าไปในนี้เร็วอลิสเข้าไปในนี้เร็ว เอามาเลย ว้าย เฮ้ยใครจะมาขี่ pony มี pony ด้วยนะ นี่มี pony ด้วย เร็ว เล่น pony อันนา อันนามาแล้วมาเล่น pony แล้วไปแล้วก็สลับกันไงดูแล้วสลับกันสลับกันสลับกัน สลับกันลูกอันนาขี่ตอนนี้ตามไปอ้าว อันนาขึ้นไปเลย
มันสำเร็จไม่ได้
ขึ้นได้เดี๋ยวรอหมาม้าแป๊บนึง หมาม้าพาขึ้นไปข้างบนเกาะไว้ลูกเกาะไปเลยนะเล่น
มันไปไม่ได้
อ่าไปสิอลิสขี่ pony ให้มา pony มาแล้วอ่าขี่กอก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 
มันไปไม่ได้หนูไม่เล่น
ไม่เป็นไรลูก อ่านามาขึ้นนี่ นี่ครับแกรนด์เซ็นเตอร์ อ้าวนาขึ้นเลย pony เลย โอ้โหเป็น robot ด้วยครับตรงนี้โอ้โห
เขาบอกว่าตอนเนี้ย ไอ้ตรงนี้มันเคยทำอะไรที่มันปุ่มปุ่มจะปล่อยน้ำออกมาค่ะ
ฮะ อ๋อเหรอตรงไหน
ปุ่มปุ่มมันเล็กๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละค่ะ
นี่ไหนดูซิโอ้โหสไลเดอร์ใหญ่มากครับที่นี่ โอ้โห อาป้าจะไปลองดีไหมเนี่ย
มีคนด้วย
เหรอ ป้าจะไปลองดีไหมเนี่ยเด็กๆชอบมากนะครับตรงนี้วิวดีมากบรรยากาศดีมากวันนี้เด็กท่าทางโอ้โหถ้ามาแต่เช้า สงสัยพรุ่งนี้ โอ้โห พรุ่งนี้ตอนเช้าต้องมาเล่นอีกทีโอเคไหมอเลสออยต้องมาเล่นตอนแดดๆพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเล่นอีกรอบ อันน่า โอ้ตรงนั้นมีอะไรสกายวอล์กด้วยอันนี้อยากขึ้นไปเล่นไหม
อะไรครับตรงนั้นบอก
อ๋อเป็นบ่อเหรออ๋อโอเค
ให้ป๊าป๊าเล่นอ่ะ
มีสวิงด้วยตรงนู้น ให้ป้าขึ้นมาข้างบนนั้นเหรอ โอ้โหป้าป้าก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่
ที่จริงฝั่งนู้นเขาเอาไว้ว่ายน้ำ
ฮะ
ที่ฝั่งนู้นเอาไว้น่าจะแช่น้ำ
อ๋อโอเค ลงมาเลย ลงมาเลยนะ อ๋อพี่เข้าไป พี่จะเข้าไป อ่าพี่เข้าไปเลย อ่าลิสใส่แว่นนะนั่นไง ไปเล่นกับเจ้ได้เลยนี่นะ ใส่แว่น อ้าวได้ไงเจ้ไม่ต้องกลัวนะเข้าตาแล้ว อ่าพี่อลิส ไปแล้วครับ
ใส่แว่นหน่อย
อ่าใส่แว่นจะได้ไม่กลัว
ป๊าป๊าใส่ให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวมาม่าช่วยใส่หน่อยนะมะ โอ้โหถังยักษ์อลิส ถังน้ำยักษ์อลิสระวังนะถังน้ำยักษ์ ระวังน้ำมันจะหล่นลงมาใส่นะ ไหนตรงไหนที่มีน้ำพ่นน้ำพ่น
น้ำก็ตกแล้วครับแต่เขายังไม่ปล่อย
อ๋อ อลิสดูรอรอรอดูรอดูน้ำมันจะพ่น
ระวังด้วยเพราะน้ำแรง
แรงมากเลยนะอย่าไปอยู่
อย่าน้องอย่าเข้าไป
เอออยู่บนแถวนี้แหละ
ตอนนี้ก็จะพ่นน้ำด้วยเหมือนกันครับ
ตรงนี้ด้วยใช่ไหม อันนามาแล้วครับ อาม้ามาแล้วครับดูนะครับอาม้ามาแล้ว อาม้าขี่ Pony มาแล้วครับ เตรียมตัวนะอย่างเขาไกลนะอยู่ตรงนั้นแหละนะ อันนารอตรงนั้นแหละ อันนาคอยดูถังมันจะหล่นลงมาแล้วน้ำจะหล่นลงมาแล้วลูกรอดู รอดูแล้ว เอานับช่วยกันนับแล้วเลส ช่วยกันนับแล้ว ใกล้ยางใกล้ยาง อ้าวล่ะระวังนะพี่เขากั้นอยู่ พี่เขาเดินดักรออยู่ ทุกคนรออลิสมาแล้วมาแล้วเอียงมาแล้ว อ่า